ก็ เขาเรียกอะไรมันยังวางใจได้นิดนึงก็คือลูกนางโตเป็นสาวแล้วคือ พร้อมที่จะแยก คือเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วอะนะแล้วก็อีกอย่างก็มีแฟนแล้วด้วยแฟนของนางก็รู้เห็นมาตลอดแล้วด้วยนะคือ <laughs> หลับตาลง ไปนอนข้างในได้สบายอ่ะไม่ต้องเป็นกังวลประมาณนี้แหละเราก็คิดแบบนั้นเนาะแต่วันนี้แซนได้ยินนางมีอารมณ์เหมือนแปลงที่หนึ่งเหมือนเดิมเลยทุกคน แซนถึงได้บอกก่อนหน้าว่า นางพูดแบบไม่มีกังวลไม่สะทกสะท้านน่าจะมีนั่นแหละใครยืนยันรับปากอะไรหรือเปล่านี่แหละนี้นะนางได้มาขึ้นไลฟ์หลังจากเงียบไป2-3 วันนะ คือนะถ้าจะให้แซนเดานะเดาก็คือ ตอนที่ได้รับ หมายไม่ใช่หมายอ่ะได้รับซองนะแซนไม่รู้ซองอะไรอ่ะนะ นางมีปฏิกิริยาก็คือดิ้นฟาดงวงฟาดงา ฟาดงวงฟาดงาสายน้ำกับหนุ่มน้อยร้อยเอ็ดนั่นก็หมายถึงว่า ซองที่นางได้รับ มันได้รับมาจาก สองคนนี้นะแล้วพออีกวันหนึ่งนางก็มาพูดว่า วันนี้ได้รับซองนะ ซองฌาปนกิจ เป็นซองสีขาวแถบลายไทยสีดำฌาปนกิจคนอ้วนๆตาเป็นหมีแพนด้าอะไรประมาณเนี้ยเราก็รู้ละนะก็คือ น่าจะเป็นกังวลเราก็ฟีลได้เลยว่าเป็นกังวลนะพอ2 วันฟาดงวงฟาดงา2 วันแล้วก็เงียบไปเงียบได้ไปประมาณ2 วันหรือ3 วันนี่แหละวันนี้มาขึ้นไลฟ์นะทีๆเลยนะแล้วก็ไปสร้างบ้านไปสร้างกำแพงด้วยวันนี้ก็ออกมาพูดนะออกมาพูดในทำนองสบายใจนะทุกคน นะทุกคน คือเหมือนแปลงแรกเลย ไม่กลัวอะไรละไม่สะทกสะท้านยังมีการเตรียมจะ ปูกระเบื้อง มีการเตรียมว่าจะขายของ มีการเตรียมว่าลูกสอบ ขับขี่วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมไปสอบใบขับขี่ถ้าสอบได้นะก็มีคนแนะนำให้ซื้อรถอย่างนั้นอย่างนี้แต่ลูกสาวบอกจะขับรถคันที่แม่ขับนั่นแหละนะ ก็ดีนะเดี๋ยวไปซื้อผ้าก็เปลี่ยนกันขับก็คือนางไม่ได้คิดถึงอย่างที่เมื่อวานที่แซนพูดเลย นะก็คือยังใช้ชีวิตต่อไปข้างนอกก็คือ ไม่มีการกังวลเรื่องจะโดนอะไรทั้งนั้นนะยังมีการบอกว่า จะหัด มัดถุงข้าวแกงอ่ะมัดถุงอาหารเนี่ยมัดเร็วและสวยๆเพราะว่ามันจะไปขายของที่หน้าบ้านใหม่ของมันอะไรทำนองเนี้ยนะก็คือมีการพูดวันนี้มีการพูดแล้วละลิกละลีคือผู้หญิงคนนี้จะขาด นะมันเวลามันเจอปัญหาอะไรหรือกังวลอะไรอ่ะ ผู้หญิงคนนี้ มีการเขาเรียกอะไรอ่ะ จัดการไหมคือจัดการกับตัวเองอ่ะมีการตัดสินใจมีการวาง ว่าจะทำยังไงอะไรเงี้ยอย่างเช่นมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับอย่างที่มันมีตอนเนี้ย มันจะใช้คำว่าตั้งสติ ไต่ตองคิดแล้วสิ่งที่มันออกมาเนี่ยนะก็คือเราจะมองเห็นว่า มันคิดได้ว่ะก็คือนั่นแหละ เวลามีปัญหาอะไรในชีวิตหรืออุปสรรคอะไรในหน้าที่การงานหรือมีอุปสรรคอะไรในนั่นแหละที่เรื่องที่ผ่านมามันจะตั้งสติแล้วก็ใช้สมอง แต่สิ่งที่นางคุมไม่ได้แม้แต่สติจะตั้งยังไงก็คือเงิน แล้ว มี นั่นแหละคือความอยากได้อยากมี พอนางอยากได้อยากมีแล้วพอนางมีแล้วอ่ะ เหมือนเด็กได้ของใหม่อ่ะทุกคนมันอดไม่ได้อ่ะมันละลิกละลีมันคุมสติตัวเองไม่อยู่อ่ะเข้าใจไหมอย่างเช่นวันนี้มันเห็นกำแพงมันสร้างได้ดีแล้วมันก็โอ้โหอยากย้ายมาอยู่เร็วๆนะเดี๋ยวเราจะได้เงิน60,000เหรอ60,000เอามาปูกระเบื้อง เห็นได้ชัดเลยไม่ได้คอนเทนต์ไม่ได้สร้างภาพไม่ได้เยาะเย้ยไม่ได้กระแทกแดกแดกดันอะไรทั้งนั้นนะคือการดีใจแล้วคุมสติตัวเองไม่อยู่ ทำไมนางต้องตายหลายๆอย่างในไลฟ์ในคลิปของตัวเองที่เป็นหลักฐาน เพราะนางเป็นคนที่เนี่ยขนาดถ้าเป็นเรานะ เราโดนคดีป่าไม้เพราะอะไรเพราะเราถ่ายคลิป เพราะเราไลฟ์สดใช่ไหม แต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรหลายอย่างเกิดขึ้นใช่ไหมถ้าเป็นเราตอนนี้เราจะระมัดระวังนะเราเห็นมันระมัดระวังที่ไหม เวลามันขึ้นไลฟ์อยู่ตลอดเวลามันเหมือนคนขาดไม่ได้อะเหมือนคนเขมรเลยที่แบบบ้าโซเชียลอ่ะบ้าคอนเทนต์อ่ะแต่นางจะบ้าในทำนองแบบ ยับยั้งชั่งใจหรือขาดสติก็อีตรงที่เวลา ได้อะไรมาเนี่ยมันอดไม่ได้ที่จะอวดมันอดไม่ได้ที่จะพูดถึง คดีอะไรน่ะถ้าต้องเก็บเป็นความลับคดีอะไรที่จะต้องไม่พูดแพร่งพรายเนี่ยได้เลยนางทำได้แต่การที่นางทำไม่ได้จะคือได้ของมายิ่งของที่นางอยากได้อยากมีพอได้มาแล้วเหมือนเด็กอะทุกคน มันดีใจมันเก็บไม่อยู่แล้วนะเก็บความลับไม่อยู่นะอะไรประมาณนี้แหละก็คือหลังจากหายไป2 วันเงียบไป ก็คงคิดตั้งสติแล้วหาวิธีแก้นะ แล้วก็อาจจะหาวิธีแก้หาทางออกได้แล้ววันนี้ถึงมาพูด เหมือนเดิมทุกคนเดี๋ยวทุกคนไปฟังก็แล้วกันจะได้รู้ว่า ไม่มีสะทกสะท้านทุกคนไม่กลัวเลย ไม่กลัวแม้สักนิดเดียวเลยยังมีการวางแผนว่า เหมือน เหมือน กำหนด ต่อไปจะทำยังไงจะอยู่กันยังไงกับลูก จะไปอยู่บ้านใหม่จะคือเหมือนไม่คิดว่าไม่จะเกิดอะไรขึ้นนั่นแหละ คนปกติธรรมดา มันจะต้องคิดเผื่อใช่ไหม เผื่อใจแล้วก็คิดเผื่อ ส่วนนางเนี่ยเป็นคนที่ ทำอะไรรอบคอบอยู่แล้ว คิดหรือว่าจะไม่คิดเผื่อทำใจเผื่อ แต่เนื่องจากเพราะมีความเชื่อว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีใครช่วย มีใครยืนยัน มีใครรับปากอะไรหรือเปล่าถึงได้ไม่คิดเผื่อ ไม่ต้องทำใจเผื่อนะ ที่แซนคิดนะ นาง2 วันที่เงียบไปน่าจะไป วิ่งเต้นติดต่ออะไร แล้ว มีการแบบ เหมือน มียันกันผีอีกอันขึ้นมาหรือเปล่า หรืออะไรไม่ชัดเจนอะไรหรือเปล่าถึงได้ วันนี้พูดได้เต็มปากเลยว่าไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น แล้วก็ ตามความเป็นจริงอะนะนี่นางขึ้นไลฟ์นะ นางก็ยังโทษคนอื่นอยู่นะ นางยังโทษลุงอยู่นะ คือทุกคนแซนนี่งืดมากเลย นางบอกว่าถ้าลุงไปตั้งแต่ศาลชั้นต้นน่ะ ก็คงไม่มีปัญหาในวันนี้ ทุกคน พูดออกมาได้ยังไง ปัญหา ป่าสงวนตอนเนี้ยนะ ยังไปโทษลุงอีกนะทุกคน นะ ขนาดลุงเองก็โดนเขาก็ไม่เคยเขาเรียกอะไรอ่ะ พาดพิงไปถึงคนอื่นด้วย แต่ตอนนี้นางโดนแล้วก็ มันถ้าเราฟังแล้วเหมือนว่า สายน้ำเนี่ย เป็นคนของลุง ถึงตอนนี้จะไม่เกี่ยวกับลุงแล้ว แต่ถ้าลุงเข้าไปอยู่ข้างในตั้งแต่ศาลชั้นต้น สายน้ำก็จะไม่มีร้องวันนี้เหรอ แล้วหนุ่มน้อยร้อยเอ็ดอ่ะ เฮ้ย คือไม่โทษตัวเองเลยนะทุกคน ผู้หญิงคนนี้ถ้าทุกคนได้ยินน้ำเสียงการพูดวันนี้นะ ทุกคนคิดยังไงกับการที่พยายาม เสียงเล็กเสียงน้อยเป็น บทนางเอกผู้โดนกระทำอ่ะ ถ้าทุกคนได้ยินวันนี้นะ คือ นี่แหละคือตัวตนจริงๆ ไม่ใช่ไอ้ทุกคนเห็นบทนางเอกโดนกระทำไม่ใช่ เดี๋ยวเรามาฟังนะ การที่นางขาดสติ
เดนโก้จัดโปรคุ้ม
จะได้เงินเป็นจำนวนนี้เท่านั้นเท่านี้นะ คนที่เวลาเห็นเงินแล้วรู้ว่าจะได้เงินจำนวนนั้นจำนวนเนี้ย คือคนที่อยากได้อยากมี